หัวข้อต่อไปนะครับจะมาพูดถึงค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดนะครับของฟังก์ชันหลายตัวแปรนะครับ ทีนี้เรามาดูนิยามนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะครับ ฟังก์ชัน 2 ตัวแปร โดเมนของ f นะครับเราให้ f เป็นฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะครับ ที่มีโดเมนเป็นสับเซตของระนาบใช่ไหมครับ ระนาบ r กำลังสองนี้นะครับ เราจะกล่าวว่า ไอ้จุด x 0 y 0เนี่ยที่อยู่ใน โดเมนนะครับ เป็นจุดสูงสุดนะครับ เป็นจุดสูงสุดนะครับ หรือ maximum point นะครับของฟังก์ชัน f นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ f เนี่ยส่ง ไอ้จุดสูงสุดนี้ใช่ไหมครับ เป็นค่าค่าหนึ่งออกมา อันนี้ f ส่งตัวอื่นใช่ไหมครับ x y x y เป็นของในโดเมนนะครับ จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับในโดเมน มันจะสู้ขนาดของอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับเราจะเรียกว่าไอ้ x 0 y 0 ตัวนี้เป็น ค่าสูงสุดนะครับ ในทำนองเดียวกันค่าต่ำสุดนะครับ ก็ นี่นะครับ เราจะเรียก x 0 y 0 ว่าเป็นค่าต่ำสุดนะครับว่าเป็นจุดต่ำสุดนะครับ มี2อย่างนะครับ ก็คือ จุดต่ำสุดกับค่าต่ำสุดนะครับ ถ้าเราเอามาแต่จุดเราจะเรียกว่าจุดต่ำสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอา f ส่งจุด ต่ำสุดนะครับ ก็คือ ค่าของมันนี่เป็นค่าแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่า f ส่งจุดไปแล้วนะครับ กลายเป็นค่าแล้ว ค่าของมันจะน้อยกว่าค่าอื่นๆนะครับ x y ตัวนี้เป็นของในโดเมนนะครับ f ส่งของในโดเมนตัวอื่นนะครับ มันจะใหญ่กว่า ค่านี้เสมอนะครับ เราจะเรียกอันนี้ว่าเป็นค่าต่ำสุดนะครับ จะเรียกจุดเฉพาะจุด x 0 y 0นะเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ก็คือจุดที่ทำให้ค่าของ f ต่ำที่สุดนะครับในโดเมน ต่อไปนะครับเป็น นิยามของบอลเปิดนะครับ บอลเปิด เรามี จุดในระนาบ r กำลังสองนะครับ แล้วก็มีจำนวนจริงบวกอันนึงนะครับ บอลเปิดคืออะไรนะครับอันนี้คือบอลเปิด สัญลักษณ์ของมันก็คือ มีจุด ที่เราล็อกไว้อันนึงนะครับ ก็คือ x 0 y 0 แล้วก็มี r ที่มากกว่า0หรือว่าเรียกว่ารัศมีก็ได้นะครับ หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือระนาบ x y ถูกไหมครับ สมมุติว่า x 0 y 0 อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ x 0 y 0 บอลเปิดก็หมายความว่า เราลากรัศมี r ขึ้นมาใช่ไหมครับ นี่ ตีเป็นวงรัศมี r รอบจุด x 0 y 0นะครับ คนที่อยู่ข้างในนะครับก็คือ ระยะห่างจากคนนั้นถึงจุด x 0 y 0น่ะน้อยกว่า r นะครับ คนที่อยู่ ข้างในหรือว่าระยะห่างน้อยกว่า r เนี่ย ก็จะเป็นของในบอลเปิด โอเคไหมครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของบอลเปิดก็หมายความว่าใครก็ตามนะครับที่มีระยะห่าง จากจุด x 0 y 0เนี่ย น้อยกว่า r นะครับ อันนี้คือระยะระหว่างจุด2จุดนะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้พื้นฐานตั้งแต่ม.ปลายนะครับ ทีนี้ ทำไมต้องพูดเรื่องบอลเปิดนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราพูดเรื่องจุดสูงสุดจุดกับจุดต่ำสุดใช่ไหมครับเวลาเราจะพูดจุดสูงสุดจุดต่ำสุดเนี่ยเราต้องเทียบกับทุกคนในโดเมนนะครับ แต่ นิยามต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับเป็น อะไรครับจุดสูงสุดสัมพัทธ์ พอมีคำว่าสัมพัทธ์นะครับมันจะมีการเทียบนะครับ เทียบกับใครนะครับเราจะเทียบกับ นี่นะครับ เราจะเทียบ จุดที่เรา พูดว่า x 0 y 0นะครับเป็นจุด สูงสุดสัมพัทธ์นะครับเราจะเทียบ x 0 y 0เนี่ยกับ คนที่อยู่ในบอลของ x 0 y 0รัศมี r นะครับ ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายของเวอร์ชัน ของกราฟเก่านะครับ อันนี้น่าจะเรียนในแคล1แล้วนะครับ สมมุติว่ากราฟเราเป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าจุดนี้นะครับ เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับเพราะว่า เรามีช่วงหนึ่งนะครับที่ ไม่มีใครสู้มันได้นะครับ เรามีช่วงอันหนึ่งครอบไว้ไม่มีใครสู้มันได้นะครับ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นจุดสูงสุด หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า มีคนอื่นที่สูงกว่ามันอยู่นะครับ แบบนี้นะครับความหมายของสัมพัทธ์ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะพูดว่า x 0 y 0เนี่ยเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับเราก็ต้องหาบอล หารัศมี เราก็สร้างบอล ที่จุดนี้นะครับ สร้าง เราจะพูดว่าจุด x 0 y 0เนี่ยเป็นจุด สูงสุดสัมพัทธ์เราก็ต้องเอามีรัศมีอันนึงนะครับที่ตีรอบ จุดนี้ไว้นะครับแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในบอลนะครับก็คือ ทุกคนที่อยู่ในบอลเนี่ย ค่าของมันเนี่ย สู้ค่าของ x 0 y 0ไม่ได้นะครับ โอเค ในแบบเดียวกันนะครับ มันมีสูงสุดสัมพัทธ์ก็ต้องมี ต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับก็คือ ต้องมีรัศมีอันนึงนะครับที่ทำให้ คนในบอลเนี่ย คนในบอลที่จุดศูนย์กลาง x 0 y 0รัศมี r เนี่ย สู้ อะไรนะมีค่ามากกว่า ค่าของ f x 0 y 0นะครับ ทีนี้ มันมีความเกี่ยวข้องกับอนุพันธ์ย่อยยังไงนะครับก็คือ กลับมาที่ รูปเรานะครับ แต่ก่อนที่เราเรียนแคลใช่ไหมครับ เวลาเรามี กราฟแบบนี้นะครับแล้วถ้าเรารู้ว่า ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับ เราจะได้ว่า ความชันของเส้นสัมผัสเนี่ยเป็นศูนย์ นะครับก็คือ สมมุติว่านี้เป็น f นะครับ เราจะได้ว่า f สมมุติว่านี้เป็น จุด A นะครับ เราจะได้ว่า fa เนี่ยเท่ากับ0นะครับ ความชันที่จุด A เนี่ยเป็น0นะครับ ในเวอร์ชั่นของตัวแปรเดียวนะครับทีนี้ ในเวอร์ชั่นของ2ตัวแปรนะครับเขาบอกว่า ถ้าจุด x 0 y 0เนี่ยเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ครับหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ อนุพันธ์ ย่อยนะครับเพราะว่ามี2ตัวแปรใช่ไหมครับ อนุพันธ์ย่อยก็เลยมี2อัน เทียบกับ x ที่จุดนั้นนะครับแล้วก็เทียบกับ y ที่จุดนั้นนะครับ ถ้ามันหาค่าได้นะครับ มันจะต้องเป็น0นะครับ โอเคนะครับมันจะต้องเป็น0แต่ว่าถามว่าขากลับจริงหรือเปล่านะครับถ้าเราดิฟอนุพันธ์ย่อย แล้วมันเป็น0เนี่ยเราจะสรุปได้เลยไหมว่า มันต้องเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับเขาบอกว่าขากลับไม่จริงนะครับ ก็คือขากลับไม่จริงนะครับ ทีนี้เรามาดู จุดที่ไม่จริงก็ตัวอย่างก็คือจุดอานม้านะครับ จุดอานม้า เดี๋ยวไปดูรูปจุดอานม้านะครับ นะครับ จุด 0 0 0 นะครับ จุดกำเนิดของเราเป็นจุดอานม้านะครับ จะเห็นว่าถ้าเรามองจากด้านนี้นะครับ มันจะเป็นจุด คล้ายๆจะเหมือนจุดต่ำสุดถูกไหมครับ แต่พอมองจากด้านนี้มันก็ คล้ายๆว่าจะเป็นจุดสูงสุดนะครับ เห็นว่ามันเป็นวาล์วขึ้นนะครับ คือตกลงว่ามันไม่ใช่สูงสุดแล้วก็ไม่ใช่ต่ำสุดนะครับ แต่ว่า ถ้าเราหาอนุพันธ์ย่อยนะครับ เราจะเห็นว่ามัน มีความชันเป็นศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดอานม้า โอเคนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับ จุดวิกฤต จุดวิกฤตแบบไหนเรียกว่าจุดวิกฤตนะครับ จุดวิกฤต ก็คืออนุพันธ์ย่อยนะครับ เทียบกับตัวแปรทั้งสองเป็นศูนย์นะครับ เอา f มาดิฟเทียบกับ x นะครับ f มาดิฟเทียบกับ y นะครับ ถ้าเรารู้ว่า ดิฟเสร็จแล้วเอา x 0 y 0มาแทน เป็น0นะครับ ทั้งสองค่าเราจะเรียก x 0 y 0ตัวนั้นว่า จุดวิกฤตของฟังก์ชัน f นะครับ จุดวิกฤต โอเค